ครับหลังจากที่ เรานึ่งเป็นเวลา7 นาที เราก็นำเอาสาคูไส้หมูขึ้นมานะครับ แล้วใช้น้ำมันจากกระเทียมเจียวนะครับ ทาไปที่ลูกสาคูไส้หมูนะครับ แล้วก็ตัก ถ่ายมาไว้ที่เตาให้มาไว้ที่ ถาดนะครับ หลังจากนั้นก็นำมานะครับ ทากับกระเทียมเจียวนะครับกินแก้มกับผักกับพริกสดนะครับผักชี ผักสลัดอร่อยแล้วครับ จากนั้นก็ จัดใส่กล่องครับ มีผักเป็นข้าง เป็นเครื่องแนมข้างเคียงครับมีพริกสดมีกระเทียม น่าทานกันไปเลยครับผม
นิ้วไม่เอาใช่ไหมคะโอเคค่ะ
นิ้วไม่จ้ะเลือดก็ไม่ต้องจ้ะ
งั้นก็ไม่ให้นะคะงั้นนะ ค่ะเมื่อก่อนมี11 นิ้วตอนนี้เหลือ10 นิ้วแล้วค่ะให้คนอื่นไปหมดแล้วป้างั้นน่ะงั้นป้าไม่หนูไม่ให้ป้าแล้วล่ะงั้นน่ะ <laughs> ขำป้าขำ
ป้าที่ไม่ใช่ป้าโดนตัดป้าตัดตัวเอง
ป้าตัดตัวเองลูก ป้าก็ตลกอะลูก โอ้โห
พี่ซันเป็นไง น้ำลายแตกเลย
น้ำลายไหล มีตะกร้ากับกระป๋องแค่นี้ก็ขายได้แล้วค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้ว
กบย่างครับผัดพริกแกง ครับใส่เครื่องปรุงครับรสชาติตามใจที่ชอบเลยครับผม เป็นการผัดแห้งๆนะครับ จากผัดจนแห้งได้ที่แล้วก็ใส่ใบผักครับ ใบมะกรูดใบกระเพราครับผม แล้วคนให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็น อันเสร็จสิ้น นะครับ การ ผัด กบย่างใส่พริกแกงครับผม ครับผมนี่แหละครับเป็นอาหารป่าได้ดีทีเดียวครับ ครับเสร็จสิ้นครับ ต้นโกงกางครับ เมื่อลูกมันร่วงลงมาก็จะปัก เป็นการขยายพันธุ์ของมันต่อไปครับ ก็จะปักดินแบบนี้นะครับ แล้วก็จะแตกใบ เป็นต้นใหญ่กันต่อไปครับ กลางแก่ก็จะออกดอกครับ พอออกดอกแล้วก็จะ ออกเป็นฝักยาวๆอย่างนี้ครับผม และเมื่อฝักแก่จัดร่วงลงไป ครับ ก็จะหล่นไปปักดินนะครับ แล้วก็กลายเป็นต้นใหญ่กันต่อไป